สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อ เกี่ยวกับน้องไรอัลนะครับ ผมก็เพิ่งติดตามน้องไรอัลก็ได้เดือนฝ่าๆแล้วครับนะครับ ก็ตั้งแต่น้องไรอัลมาร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับ ผมก็ติดตามคลิปหลายหลายคลิปนะครับ ดูไปดูมาดูไปดูมา แล้วก็มาดูเมื่อครูเกตไลฟ์สด ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เอ่ยชื่อช่องครูเกตนะครับ ผมก็ดูครูเกตไลฟ์สด ดูไปดูมาจบ กลางคืนก็ฝันเลย นอนฝันว่ากำลังไหว้พระที่วัดที่ไหนไม่นึกไม่ออกนะครับ ฝันว่าไปไหว้พระ ไหว้พระเสร็จก็กำลังจะเดินออกก็ได้ยินกรรมการวัดเขาประกาศว่า น้องไรอัลขึ้นเวทีแล้วครับนะผมก็หันซ้ายหันขวานะครับ ว่าเอ๊ะเขามีดนตรีด้วยเหรอ ผมก็เลยถามคนข้างๆ เขาบอกอ๋ออยู่ตรงนู้น วันนี้น้องไรอัลกาจบัณฑิตเขามา โอ้โหผมจำอ้าวจำอ้าวไปนะครับ ไปได้ก็ซื้อบัตรก็เข้าไปดูคนแน่นโอ้ยเข้าไม่ถึงหน้าเวที <coughs> ในใจนึกว่าอยากจะขอถ่ายรูปกับน้องไรอัลสักหน่อยนะว่าอยากขอถ่ายรูปกับน้องเลยเข้าไม่ถึงก็น้องไรอัลเขาขึ้นเวทีแล้วนะครับ เราไม่ได้ไปหลังเวที ผมไปดูน้องอุ๋งอิ๋ง ผมก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไร แต่คราวนี้งานนี้ผมมันฝันน่ะ ไปอะไม่ทันน้องไรอัลอยู่หลังเวทีก็ไปได้ยินกรรมการวัดเขาประกาศว่าอ้าวน้องไรอัลขึ้นเวทีแล้วครับ เราก็ไปเลย ซื้อบัตรซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เข้าไปแล้ว โอ้ยได้แต่ถ่ายรูปน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีน้องไรอัลหน้าเวทีบนเวทีไม่ใช่หน้าเวที เข้าไม่ถึงหน้าเวที <laughs> ก็เห็นพ่อพ่อแม่แม่ FC ส่วนใหญ่เป็นแม่แม่ FC โอ้ยเต็มไปหมดนะครับ มอบรางวัลให้น้องไรอัลโอ้ย ก็ที่ผมดูมาน่ะใครๆเขาก็เรียกเจ้าหนูไรอันเจ้าหนูไรอันอ๋อ นิสัยเขาดีอย่างนี้นี่เล่าน่ารักทุกคนในวงการลูกทุ่งเขาก็ยอมรับทั้งพิธีกรทั้งอะไรเขาหยอกล้อกันสนุกสนานเลยนะครับ เขาหยอกล้อกันสนุกสนาน อย่างคลิป พี่ลิงกับน้องไรอัน นะครับที่ผมดูคลิปอะ น้องไรอันก็บอกว่า พี่ผมยืมตังค์ 3,000 สิพี่ลิงก็บอกว่า มีอยู่1,000 เดียวก็เอาให้น้องไรอัน น้องไรอันเขาก็หยิบมา1,000 เดียวแล้วบอกพี่เป็นหนี้ผม2,000 <laughs> แล้วเขาก็เดินไป <laughs> พี่ลิงก็งงเลยว่าอะไรวะยืมเงินกู 3,000 กูให้ไป1,000 กูยังเป็นหนี้เขาอีก 2,000 <laughs> ดูมุกตลกของน้องไรอัน <laughs> โอ้ยก็ผมดูจนฝันนะก็คิดดูเองอะ ดูจนฝันว่าไปดูน้องไรอันอะ ที่หน้าเวทีอะก็คิดดูเองก็คงเดี๋ยวก็คงจะได้ดูหรอกนะครับ สักวันเนื้อคงได้ดูหรอก ได้ดูแล้วผมจะ <coughs> ไลฟ์หน้าเวทีไว้ให้ดูเลยวันไหนถ้าผมไปดูอะนะครับ ก็ เป็นไหมครับแม่แม่ FC ทั้งหลาย ดูไปดูมาจนฝันเห็นนะ <coughs> ก็ฝันเห็นเลยแหละว่าไปปิดทองที่วัดอยู่ดีๆเขาประกาศว่าน้องไรอันขึ้นเวทีแล้วว่าโอ้ย ดีใจในความฝันนะดีใจโอ้ยไป รีบไปซื้อตั๋วเข้าเวทีเลย นะครับเข้าไปดูเลย นะครับ ไปดูก็โอ้ยคนมันเยอะว่าจะไป ถ่ายรูปทีแรกคิดว่าจะไปถ่ายรูปในความฝันนะว่าจะไปถ่ายรูป น้องไรอันหลังเวทีแบบที่เราเคยไป ดูอุ๋งอิงแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรหลังเวทีกับน้อง แต่นี่มันไม่ใช่สิในความฝันมันไม่ใช่สิน้องไรอันมันขึ้นเวทีแล้ว นะครับขึ้นเวทีแล้ว เราก็ไม่ได้อยู่หน้าเวทีนะครับผมไปอะผมไม่ได้อยู่หน้าเวที ผมก็ค่อยๆแทรกไปแทรกมาแทรกไปแทรกมา ก็เกือบไปอยู่หน้าเวทีแหละผมก็ยกกล้องมาถ่ายรูปถ่ายอะไรแบบ ไงล่ะเพลิดเพลินเลยอะ ในความฝันอะ เห็นแม่ FC แล้วก็ FC ทั้งหลายเขาขยับแข้งขยับขา ตามน้องไรอัลที่เขาร้องเพลงไปนะครับ ผมก็ยังโยกซ้ายโยกขวาไปนิดๆหน่อยๆเลยยังว่าแหละเรามันแก่นะ <laughs> ข้อเข่าเสื่อม <laughs> ขยับมากไม่ได้ <laughs> สักวันสักวันนะครับ ผมจะไปถ่ายรูปคู่กับน้องไรอัลผมจะไปดูน้องไรอัลหน้าเวทีจริงๆให้ได้เลยก่อนนี้ผมก็เพิ่งมาติดตาม ได้ ก็เดือนกว่าๆแล้วคงเดือนหนึ่งนี่แหละประมาณเดือนนึงนี่แหละ นะครับดูไปดูมาโอ้ไม่น่าเชื่อ ดูจนฝันถึงอ่ะ ดูจนฝันเห็น <laughs> ใครจะไปนึก สักวันหนึ่งนะครับFC ผมจะถ่ายรูปคู่กับน้องไรอัลมาอวด <laughs> คนแก่ชอบอวด <laughs> มันตกหลุมแล้ว <laughs> ตกหลุมไรอัลแล้ว <laughs> เมื่อก่อนก็ตกหลุมน้องอุ๋งอิงไปทีอีกแล้วนะตกหลุมรักน้องอุ๋งอิงวันนี้มาตกหลุมรักน้องไรอัลอีกแล้ว <laughs> โอ้ยทำไงได้ล่ะนะเราดูอ่ะ เราเป็นคนแก่ใช่ไหมเห็นเด็กๆเขาน่ารัก แล้วก็ กิริยามารยาทเขาดีแล้วดูเห็นคนนู้นคนนี้โอ้ยเขาเรียกเจ้าหนูเจ้าหนูโอ้ย มีหน้าเราว่าทำไม FC เขาถึงได้เหนียวแน่นนะครับโอ้เพราะว่า กิริยามารยาทของน้องเขาน่ารักนะครับเขาน่ารัก ก็ ผมก็พยายามดูคลิปนู้นคลิปนี้ <coughs> ไปเจอคลิปของครูเกตเข้าไลฟ์สด <coughs> ด้วย ขอประทานโทษนะครับ ไปดูคลิปของ ครูเกตเขาไลฟ์สด โอ้ย ดูจนฝันอ่ะดูจนฝันว่าได้ไปดูน้องไรอัลหน้าเวทีแล้วก็คิดดูเองอ่ะ ก็ สักวันหนึ่งคงไม่นานหรอก คงได้ดูน้องไรอัลแน่ๆเลยขนาดฝันถึงอย่างเงี้ยมันต้องได้ดูใกล้ๆแน่ นะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ